มาเช็คดวงชะตากัน นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่มีความบังเอิญบนโลก ไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้ค่ะ คุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ มาเจอแม่หมออั้มธรรมธาโรคนนี้ แสดงว่านี่คือดวงชะตาของคุณ happy ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย ดูเหมือนว่าความรักจะสดใสซาบซ่า ถ้าเกิดว่าโสดอยู่แอบชอบใครอยู่มีโอกาสว่าเขาน่าจะอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณ Congratulation เลยนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าโสดอยู่นะ ไม่ได้มีใครที่แอบชอบเป็นพิเศษ มีโอกาสว่าจะมีคนที่แอบสนใจในตัวคุณอยู่ เขาแอบเอาดวงคุณไปดูด้วยนะคะส่วนถ้าเกิดว่าสถานะไม่ชัดเจน มีโอกาสเลยว่าจะชัดเจน เกิดว่า งอนกันอยู่นะ ก็มีโอกาสเหลือเกินว่ายิ่งงอนยิ่งเคืองกัน อาจจะทำให้ลูกยิ่งดกนะ มีโอกาสเหลือเกินว่าความสัมพันธ์จะมีการหวนคืน มีโอกาสที่ความสัมพันธ์จะกลับมาดีขึ้นนะ มันเหมือนดวงเปลี่ยน ดวงชะตาความรักเปลี่ยนไปนะ มีโอกาสที่ความรักของคุณจะดีขึ้น สดใสมากขึ้น happy มากขึ้นนะคะหรือถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์โอเคกันอยู่แล้วนะ ต้องบอกเลยงานแต่งงานมงคลนะ งานสมรส งานมั่นหมายมีโอกาสนะ มีโอกาสมีการสู่ขอหรือมีโอกาสใครหวังมีลูก มีโอกาสมีลูกความสัมพันธ์ของเขากับคุณตอนนี้นะ ความรู้สึกของเขากับคุณตอนนี้นะ มันเป็นความรู้สึกที่อิ่มเอมหัวใจ รู้สึกอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่ รู้สึกว่าอยากจะมีคุณอยู่ในหัวใจตลอดเวลานะดูจากพลังงานตรงนี้ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยสินะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณขอดูพลังงานหน่อย ความรู้สึกของเขาเป็นอย่างไรว่า happy happy จริงๆ happy ยายายา happy ยานะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยความรู้สึกนะคะ ในช่วงนี้มัน happy มากเลย มีโอกาสว่าเขาอาจจะชวนคุณเนาะไปดงไปเดทนะ ไปชวนกินข้าวดูหนังฟังเพลง ชวนไปเที่ยวนะชวนไปเฉลิมฉลองนะชวนไป สร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอะไรอย่างนี้นะ มีโอกาสจะมีคนมาจีบถ้าโสดอยู่ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาให้ความสนใจ มีโอกาสว่าถ้าเกิดแอบชอบใคร แอบชอบเขาแอบชอบใคร มีโอกาสว่าเขาก็น่าจะกำลังคิดที่จะมาพูดคุยนะหรือเปิดใจกันเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกระดับหนึ่ง มีคนเอาดวงคุณไปดู มีคนแอบดูดวงของคุณเหมือนกันนะถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนก็มีโอกาสชัดเจน หรือเขาอาจจะเอาดวงคุณไปดูว่าใช่เนื้อคู่กันไหมนะมีโอกาสในลักษณะนี้นะส่วนถ้าเกิดว่างอนกันอยู่ต้องบอกเลยกลับมาดีกันได้เหมือนเดิมนะมาดีกันแล้วเผลอๆดีกันแล้วดีกันกว่ามากกว่าเดิมอีกความสัมพันธ์นะมีโอกาสงานแต่งงานมงคลงานเฉลิมฉลองได้อยู่ด้วยกันได้เที่ยวด้วยกันได้ happy มีความสุขร่วมกัน congratulation นะคะ